หวัดดีจ้าพี่น้อง สวัสดีวันหยุดจ้า มื้อนี้วันหยุด อันละสิพามาเฮ็ด เมนูวันหยุดจ้าพี่น้อง กินเป็นอาหารกลางวันจ้า เป็นเมนูอัน ยำเส้นเล็ก น้ำปลาร้าปลาทูเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า ใส่ผักกันจองจ้าพี่น้อง อยู่ในเมืองก็มีผักกันจองกินเด้อจ้า เดี๋ยวใส่เบิ่งจ้ามองปลูกผักกันจอง นี่จ้าปลูกใส่กระถางก็ได้กินจ้าพี่น้อง พ่อบ่ได้ซื้อเขาเจ้า ปลูกไว้ห้ากระถางจ้า มื้อนี้พาเฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้องบ่มีหยังหลาย เครื่องก็บ่หลายถ้าผู้ใดอยากใส่เครื่องหลายก็ไปดัดแปลงเอาจ้าพี่น้องวัตถุดิบก็สิมีผักกันจองมีบักนาวเส้นเล็กปลาทูจ้า ปลาทูนี่รัดอบมาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าใส่หม้อทอดไร้น้ำมันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปแกะปลาทูกันจ้าพี่น้อง ตั้งไฟต้มน้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง เอาน้ำใส่จักหน่อยจ้า ตามด้วยปลาร้าจ้าพี่น้องบ่ใส่หลายจ้า รสดีจักหน่อย กะปิจักหน่อยจ้า แล้วก็ชูรสหน่อยหนึงจ้าพี่น้อง ซิมรสจ้าถ้าพอดีแล้วก็ปิดไฟพักให้เย็นจ้าพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบคือเก่าละจ้า รัดบ่มักน้ำตาลรัดก็บ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้าถ้าพี่น้องมักน้ำตาลก็เติมน้ำตาลจ้า ดัดแปลงเอาจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเราสิมาลวกเส้นเล็กจ้าพี่น้อง ลวกเปื่อยได้อจ้ารัดมาแข็งๆ ถ้าบ่อยากให้เส้นติดกันจ้าพี่น้องเราลวกแล้วเราก็สิมาใส่น้ำเย็นจ้า ของเราเอาประมาณนี้จ้าพี่น้อง จ้าเอามาล้างมาพักใส่น้ำเย็นไว้จ้า เส้นค่อยสิบ่ติดกันจ้าพี่น้อง แล้วก็เพื่อล้างแป้งที่หลงเหลือในเส้นเล็กออกน้ำจ้า พี่น้องพอเอาเส้นเล็กล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าที่เฮาลวกแล้วเฮาก็เอ่อเฮาก็เอาขึ้นมาพัก ใส่กระชอนไว้แบบนี้เด้อจ้า อย่าไปแช่โดนเด้อจ้าเพราะว่ามันสิดูดน้ำจ้าพี่น้องมันสิเป็นเส้นใหญ่จ้ามันสิอืด พอลวกเส้นเล็กอันแล้วๆเฮาก็ตามด้วยผักกันจองเลยจ้าพี่น้อง คราวเดียวก็เอาขึ้นได้จ้าพี่น้อง ลวกแล้วก็มาล้างน้ำเย็นออกจ้าพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มายำจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มจ้า ตามด้วยพริกป่นจ้าพี่น้อง เฮ็ดตามใจชอบเจ้าของเลยจ้า บักนาวจ้า อันนี้ก็เปรี้ยวหวานตามใจเจ้าของคือกัน ปลาทูจ้าพี่น้อง ปลาทูแกะเนื้อ พริกสดหั่นจ้า หอมหัวแดงหั่น ใส่ถุงมือกันจ้าพี่น้อง ใส่เส้นเล็กเขาลงไปจ้า หลายจ้าพี่น้องว่าแม่นเฮ็ดบ่หลาย ผักกันจอง ซิมรสตามใจชอบจ้าพี่น้อง สุดท้ายก็ใส่หอมผักชีจ้า นี่แหละจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าหน้าตายำเส้นเล็ก ปลาร้าปลาทูจ้าพี่น้อง แซ่บคือกันเด้อจ้าพี่น้องแซ่บบ่ต่างจากขนมจีนเลยจ้าเพราะว่าเส้นเล็กมันสิเหนียวนุ่มจ้าพี่น้อง พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดคือกันแหละจ้ากับขนมจีนผู้ใดมักอ่าหมูยอหรือว่ามักลูกชิ้นมักหยังก็เอาใส่มาใส่เสริมใส่เพิ่มได้จ้าพี่น้องไปดัดแปลงเอาจ้า รสชาติก็ไผมักหวานก็เอาน้ำตาลใส่เพิ่มได้จ้าพี่น้อง นี่จ้า น่ากินบ่จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้รัดกับบ่มีหยังหลายคือเก่าจ้าขอบคุณทุก ซับสไครบ์ขอบคุณที่ติดตามรับชม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้นำในเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า เดี๋ยวเราสิพยายามหาคลิปดีๆมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า